นี้ นี้
อร่อยจ้ะพี่ไปเยาวราชอย่างดีเลย จ้า รวมรวม รวมมิตรเหรอคะเดี๋ยวหนูรวมให้ไอเนี้ยรวม
แต่เราไม่เอาไอ้อันนี้ลูกชิ้นอะไร
ไม่ได้หยิบใหม่ก็ได้ไม่เอาสาหร่ายนะสาหร่ายปลาจ้ะ
ปลาเหมือนกัน
ไม่ชอบเดี๋ยวหยิบใหม่ให้ได้ไม่เป็นไร
ไอ้ไอ้อันอันโคมเล็กไม่ต้องเอา
ไอ้ลูกนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
จ้า จะเอาเป็นแบนยาวๆ
โอเค
รวมรวม
ได้ รับบี้
ห้าหนึ่ง
อ่าห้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 าโล
ห้าหนึ่ง ห้าโล
โอเค
ครับ ปรำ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  จ้ะ กินคนเดียวกินไปเถอะหลายวัน หรืออยากจะกินก็กิน
จ้าขอบคุณ
ลองก่อนอร่อยแล้วก็จะได้ซื้อบ่อยๆ
อ๋อจ้าจ้าจ้า